ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับโอเควันนี้นะก็มาเช้านิดนึงนะครับตอนนี้หกโมงเช้าอยู่เลยนะครับเหลืออีกห้าสิบเอ็ดนาทีแท่งเทียนจะปิดนะครับเรามาดูในส่วนของ บิทคอยน์ กันก่อนนะครับแท่งเขียวแป๊ดก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับเมื่อคืนนี้เด้งไปที่แถวแถวแสนเกือบเกือบ สองพัน นะครับ ก็ในมุมผมนะก็อย่างที่วิเคราะห์ไปในคลิปก่อนๆนะครับมีโอกาสที่มันจะ break high ได้อยู่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการลงมา test อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองวันติดนะครับตึ๊ดๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มเด้งขึ้นนะครับ มองเป็นอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ก็มุมมองผมนะก็ มีโอกาสที่มันจะ break high ขึ้นไปนะแล้วก็ อืมเป็นคลื่นประมาณอย่างนี้นะฟึบแล้วก็อาจจะทุบแรงนะก็ระมัดระวังนะครับเพื่อนตรงนี้นะอย่าเพิ่งย่ามใจว่ามันจะไม่ลงมาแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะว่าเวลามันสวิงเนี่ยมันสวิงค่อนข้างแรงเลยนะครับเพื่อนจากวันสองวันที่ผ่านมาเนาะมัน สวิงเรียกว่าจากแสนลงมาเหลือเก้า เก้าหมื่นเนี่ย เป็นช่วงค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่มีของนะผมว่า อาจจะรอสักช่วงหนึ่งนะมีโอกาสที่มันจะกลับลงมา Sto ลงมา oversold สักครั้งหนึ่งนะครับใน Time Frame Day นะชุดตรงนั้นเนี่ยน่าสนใจในการรับของนะครับเพื่อที่จะ project เป้าในอนาคตว่าเออเดี๋ยวมันจะพุ่งไปต่อนะครับ cycle นี้นะครับก็ยังอินผมยังอินอยู่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะไปต่อเนื่องได้นะไปจบที่ประมาณ สองแสน <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะมันอยู่ในช่วงสะสมพลังนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีพักตัวช่วงใหญ่อีกช่วงหนึ่งนะครับเราอาจจะหาจังหวะเข้าในจังหวะตอนนั้นก็ได้นะครับตอนนี้ Time Frame Week กำลังบินอยู่นะครับนี่นะ Time Frame Week Sto กำลังบินอยู่ในโซนบนนะครับก็ มันก็อาจจะ sideway up ไปเรื่อยๆก่อนสักช่วงหนึ่ง แล้วก็ต้องมีช่วงที่มันทุบลงนะเมื่อสังเกต phase ตรงนี้ดูนะครับนี่นะ Sto เนี่ยตรงนี้เริ่มเริ่ม peak นะครับแล้วก็ ตัว Sto Day เนี่ยมันค่อยๆลูดลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> ทุกรูปนะมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ week มันจะค่อยๆไหลลงนะครับก็รอ week ต่ำกว่าห้าสิบนะเราค่อยกดนะครับสักไม้หนึ่งคอร์สขึ้นล่ะเราก็รอสักไม้หนึ่งนะค่อยๆค่อยๆรับไปนะครับตรงนี้นะน่าสนใจว่าเป็นชุดที่แบบ เพื่อจะวิ่งต่อนะอ่ะจะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็คงเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็มุมมองผมนะ ก็ยังมองว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ วันสองวันนี้แหละนะ พรุ่งนี้แล้วกันนะ มันทำ all time high อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเขย่าเคาะ เรียกว่าเคาะแรงนะ รอบนี้นะ จากแสนไปเหลือ เก้าหมื่น แล้วก็เด้งขึ้นมาแสนภายในเวลารวดเร็วนะครับ ก็มันจะเล่นเป็น swing swing ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมว่ามีโอกาสที่มันจะทำคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ swing swing ขึ้นไป ความสูงไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะรูดนะครับเพื่อนก็ระมัดระวังกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาย่อยดูใน time frame สี่ชั่วโมงกันนะครับ ก็เป็นการพักตัวของ time frame สี่ชั่วโมงแล้วกันเนาะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Stochastic ของ สี่ ชั่วโมงให้ดูนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ลงไป over oversold นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ในโซน overbought นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็สัญญาณอินดี้ของ Sto ผมเปิดตรงนี้นะครับ ก็มีไม้ให้รับตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็เริ่มเริ่มบินนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับทำพฤติกรรมเหมือนเดิมทุกรอบนะครับ ก็คือลงมามีเหมือนกึ่งกึ่ง divergence นะครับ นี่นะ หักหัวลงมาตรงนี้นะ Sto ไม่เอ่อ Sto ไม่ลงเยอะแต่ราคารูดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่พอดีตรงนี้นะมันลงมาค่อนข้างแรงแล้วทีหนึ่งเนาะตอนที่มัน oversold นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะมันดึงขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับทำเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง morning นะตัวนี้นะ ก็ที่เราคุยกันไปเมื่อเมื่อวานนี้นะตอนเช้านะครับว่าแท่งนี้นะถ้าขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไป test แต่ทีนี้นะครับในส่วนของ สี่ ชั่วโมงนะตอนนี้ของ Bitcoin นะเพื่อนๆลองดูเราตีเป็น trend line ไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะอ่า trend line ในชุดย่อยนะเบรกเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอลบนิดนึงก่อนนะครับ นี่คือแผนของเมื่อวานเนาะว่าเนี่ยมันตีโค้งแล้วมันลงมาตรงเนี้ยเราอาจจะค่อยรับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้นะมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะมัน break trend นะครับแล้วก็เบรกยอดตรงนี้ไปแล้วเนาะจริงๆก็คือถ้ามันย่อลงมาใน time frame ย่อยกว่า สี่ ชั่วโมงนะผมว่าทยอยรับของได้อยู่นะครับโอเค จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวขอลบเส้นพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ มาดูแค่แนวของ trend line นะครับเพื่อนๆก็ Sto ตอนนี้กำลังบินนะก็เราก็หวังว่ามันจะเนี่ยทำเป็นเหมือนประมาณตรงนี้นะครับ ย่อลงมาไหมแล้วก็เด้งต่อนะครับอันนี้นะก็เป็น scenario หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หรือจริงๆแล้ว correction ชุดนี้นะมันจบที่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้เด้งขึ้นแบบแรงๆเลยนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนผมซื้อเป็นหวยหวยเบอร์หลังนะ เบอร์แรกเนี่ยผมไม่ซื้อนะ ผมคิดว่า ลูปนี้นะมันจะขึ้นเร็วมากปื๊ดอ้าวตกรถนะแล้วเราจะได้ไปไล่ราคาตอนมันจะ break high พอเราไล่ปุ๊บนะมันทุบกลับลงมานะ ผมว่าออกท่านี้นะเพื่อนในชุดของสี่ชั่วโมงนะในมุมผมนะผมมองว่าประมาณนี้นะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับผมเองนะก็วางเป้าโปรเจกต์คร่าวๆไว้นะครับว่าสมมุตินะครับมันเป็น อย่างนั้นจริงๆนะไม้นี้ที่ผมรับรับมานะครับผมจะเอามาปล่อยของนะครับโซนนี้นะ ตีเป็นเป้า เดี๋ยวนะผมขอลบตรงนี้ก่อน อ่า เป้าโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ ตีเป็นเอ่อ Fibo Retracement นะครับปึ้งนะครับ เป้าคร่าวๆนะผมว่ามีโอกาสไปแถวแสนกับหกพัน เจ็ดพันโซนๆนี้แหละนะครับน่าจะเป็นแนวต้านใหญ่นะครับตรงนี้นะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ พี่ท่านหนึ่งนะ <laughs> เขาให้แนวแนวทางมานะว่าเฮ้ยเนี่ยลองตีเป็นแนวแนวนี้นะผมไปสังเกตดู ตามที่พี่เขาแนะนำมานะครับก็พบว่านะ เฮ้ยราคามันไปแถวแถวโซนเนี้ยมันจะมีจังหวะให้ขายออก แล้วก็ทุบลงแรงเนาะแล้วก็เด้งขึ้นอะไรประมาณนี้แหละนะเราก็ไปปล่อยตรงนี้ก่อนสักไม้หนึ่งนะถ้ามันไปถึงนะ อาจจะขึ้นเป็น เอ พี ซี เอ็กซ์ เอ บี ซี ใน time frame ย่อยแล้วก็ลูดลงตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมารับใหม่นะแถวแถวแสนหนึ่งนะครับแผนแผนผังผมจะประมาณนี้นะครับก็ ออกแนวนี้เลยนะแต่ไม่รู้ไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่านะอันนี้นะก็ต้องรอให้กราฟมัน confirm นะครับแต่ว่าผมเองก็ทยอยขึ้นรถมาแล้วแหละนะตอนที่มันร่วงลงไปนะครับโอเคใน time frame สี่ชั่วโมงก็จะมองประมาณนี้นะครับก็ยังมองอยู่ว่าตรงนี้ขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ Fisher ก็คงขึ้นไปนะครับถ้า Fisher อยู่โซนบนหรือราคามาชนตรงนี้นะครับก็ทยอยขายนะครับถ้าหลุด trend line นะก็ขายออกตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนพรุ่งนี้แล้วกันเนาะถ้าราคามันไปถึงนะครับ เราน่าจะพอตีเป็น trend line ใน time frame ย่อยได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ super trend ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับจาก downtrend นะครับกลายเป็น uptrend ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มนะครับตรงนี้นะมีประกาศ ซี พี ไอ ใช่ไหมครับมีประกาศตัวเลขของอเมริกาแล้วกันเนาะตรงนี้ก็ทำให้ตลาดคริปโตนะกลับมาพุ่งกระฉูดจูดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าเล่นตาม strategy ของ break trend line นะครับได้เข้าไม้หนึ่งเก้าเก้าหมื่นเจ็ด แล้วก็มี trend line ชุดใหญ่ตรงนี้นะที่ตีไว้นะครับตรงนี้นะได้เข้าอีกที เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าใครเข้าสองไม้นี้มาตรงนี้มีกำไรแล้วนะครับซึ่งถ้าไปขายตามเป้าที่มองไว้ ตรงข้างบนนี้เนาะอ่ะเราได้ของมาอาตีว่า เก้าหมื่นเก้าพัน ตรงนี้นะ ตอน break trend ตึ้งนะ ลากไปขายตรงนี้นะครับกำไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น ห้าเอ็กซ์ ก็กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ประมาณนี้เนาะโอเค เราก็ มองมองดูไว้นะ อ่ะทีนี้นะครับมาดูสัญญาณของ Stochastic กันนะครับ ถ้าใครตกรถนะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไล่นะครับ ตรงนี้นะ มันมีโอกาสที่มันจะหักหัวลงเป็นไปได้อยู่นะครับ ตรงนี้เนาะก็มองให้คล้ายๆชุดก่อนหน้านะ ก็จะมีแบบ จังหวะหักหัวลงนะ ก็ถ้าถ้าเกิดว่าสิบ หนึ่งชั่วโมงหักหัวลงนะครับ ลงมาจุ่มตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่ารับก็ดีนะ ตรงนี้นะ ถ้ามันลงมาจริงๆนะครับ ก็จะเป็นการ เหมือน Sto เหมือน หนึ่งชั่วโมงยืนได้นะ แต่ว่ามันอาจจะถ้าเป็นภาพนี้นะ มันจะกระดอนช้าๆหน่อยนะ ออกแนวประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงมาให้หรือเปล่านะครับ ลุ้นๆนะครับ ตรงนี้นะลุ้นว่าตรงนี้พุ่งขึ้นจวดเลยนะ แต่ว่ามาดูใน สิบห้า นาทีกันบ้างดีกว่านะครับ สิบห้า นาทีเนาะก็ตอนนี้เนี่ย Stochastic นะครับก็ขึ้นมาอยู่ในโซนอ่า oversold เอ้ย overbought นะครับ แล้วก็กำลังจะทำ oversold เนี่ยผมเลยมองว่าบางทีอ่าสิบห้านาทีเขาขึ้นแบบไม่พักนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้คือขึ้นย่อแล้วก็ตรงนี้ขึ้นแบบพุ่งจวดมาย่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ break high นะทำเป็น อ่ายก high ยก low ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงชุดนี้นะ ถ้า Sto ลงมา oversold แล้วไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด เก้าหมื่นเก้าพัน นะ ตรงนี้นะก็น่าสนใจว่าเป็นจุดรับนะครับ น่าน่าสนเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ ผมว่าก็อาจจะย่อยมารับใน time frame สิบห้า นาทีก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวเราวาง alert รอไว้ตรงนี้นะครับ ถ้า สิบห้า นาทีเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะ หรือราคาหลุดลงมาตรงนี้เนี่ย แสดงว่า scenario นี้เนี่ยมันไม่เป็นจริงนะครับ อาจจะมีย่อใหญ่ของตัว time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่าปิดแท่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งต่อเลยนะ ตัวนี้นะ ก็ลองลุ้นๆกันดูนะครับ สิบห้า นาทีมีจังหวะให้ได้เสียวอยู่ประมาณหนึ่งนะ <laughs> เออ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับเพื่อน โอเค ในส่วนของ Bitcoin นะ ก็ ผมก็คงมองมองขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปเทียบกับ Time Cycle นะ เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเนาะ ก็แต่ว่าคุยใน Ether นะ ผมเองยังไม่ได้เปิดของตัว Bitcoin ให้ดูนะ เดี๋ยว เอ่อไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใน Ethereum กันนะครับ Ethereum เนี่ยก็ พุ่งจวดกลับคืนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กราฟจะรกๆนิดหนึ่งนะ ผมทำการบ้านในชุดเก่ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แล้วกันเนาะ ราคามันอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ หลังจากที่ลงไดลงไปแบบน่าเกลียดนะ เรียกว่าต้องเรียกว่าน่าเกลียดเลยนะครับ เอ่อ ตัว ตัวราคานะครับ เนี่ยขึ้นเป็นแท่งค่อนข้างเขียว เขียวใหญ่นะครับเพื่อน อ่า เรามาดูในสัญญาณ Stochastic กันนะครับ Stochastic เนี่ยเมื่อวานนะครับ ตอนทุบไปแดงๆนะครับเพื่อน Stochastic หลุด ห้าสิบ ลงมานะ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Stochastic ตัวที่เป็นอินดี้ให้นะครับ น่าจะหักขึ้นมานี่ หักขึ้นมาเหนือ ห้าสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับเป็น เก้าสามสาม นะครับ เส้นจะดู smooth นิดหนึ่งนะ โอเค อ้าว ยังลงอยู่ <laughs> ทำไมอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย Sto ยังได้อยู่นะครับ ก็เชื่อว่านะ ปิดแท่งน่าจะ น่าจะพรุ่งนี้แหละเนาะ มันอาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะ อ่า Sto น่าจะเด้งขึ้นกลับมานะ อ่ะ ในชุดนี้นะ ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ แต่ว่าเด้งขึ้นปุ๊บนะ บางทีมันรูดลงนะ ผมยัง คิดว่าเป้าเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ มันน่าจะ correction เป็น A B C ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเป้าแบบ มโนคร่าวๆนะครับ เป็นอาจจะเป็นชุดพักของในเซตนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเพื่อจะเด้งต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ ไป อาจจะไป test สี่พันแปดร้อย นะ อันนี้เดานะครับ เนี่ยนะ A B C อย่างนี้ แล้วก็เด้งขึ้นไป สี่พันแปดร้อย หลังจากนั้น Christmas Eve นะ ใกล้ๆนะ เนี่ย เวลาผมตีคร่าวๆว่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็รูดลงนะครับ แผนผมจะประมาณนี้นะ ก็รูดลงตรงไหนไม่รู้นะครับ รอ Sto day เนี่ยลงมาจิ้ม ผมว่าเนี่ยหน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ แล้วฮูปลงตรงนี้เนี่ยทุบใหญ่นะครับ Sto รูดลงนะ อ่า นี่แผนผังผมจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เดือนมกราก็จะเป็นเรื่องของทรัมป์นะครับ ทรัมป์ตั้งรัฐบาลหรืออะไร something นะ ก็จะเป็น อ่า น่าจะมีปัจจัยของข่าวทำให้เกิด bull run นะ ครั้งยิ่งใหญ่ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ผม project คร่าวๆนะครับ แต่ในเชิงของคลื่นเนี่ย คิดว่ารอบนี้นะ ไป test high เดิมนะ ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะ ไม่รู้ว่ามันเบรกหรือเปล่านะ เบรกแล้วก็รูดลงหรือเปล่านะ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตัวนี้นะ ก็เริ่มเสียวๆ <laughs> เสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป้า project นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นเป้ามโนแล้วกันเนาะ อ่า ตรงนี้ผมมองเป็น A B C ตัวนี้เป็น X นะครับ ชุดนี้เป็น A แล้วก็ตรงนี้เป็น B นะครับ ตัวนี้ทำเป็น A B C ตรงนี้เป็น B แล้วก็ยิงขึ้น C นะ ก็เลยมองประมาณว่า สี่พันแปดร้อย มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ชุดนี้นะครับ confirm แล้วแหละนะ วันนี้ผมว่ามีแนวโน้มว่าจะวิ่งขึ้นต่อนะ ก็เดี๋ยวเรามาย่อยดูใน time frame เล็กๆกันนะครับ Sto มันไม่ขึ้น <laughs> Sto อาจจะช้าหน่อยนะ เออ อาจจะแบบต้องประมวลผลนิดนึงนะ อ่ะ เราเรามาดูสัญญาณ เออ ลืมพูดไปนะ ใน day เนี่ย ก็จะมีสัญญาณเวลาจะซื้อนะครับ ตรงนี้นะ ซื้อขึ้นระหว่างทาง ผมว่าก็ รอ Sto day นะครับ Sto day cross ขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นแท่งใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ เข้าปุ๊บ มันอาจจะมี sideway ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักโอ้ย ลิ้นพันนะครับ ก็เราค่อยมารับแถวที่มัน confirm แล้วก็ได้นะครับ หาฐานของมันให้เจอนะครับ แล้วก็เล่นยิงขึ้นนะ ไปยิงขึ้นขึ้นถัดไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็พรุ่งนี้มันอาจจะเริ่ม cross กลับมาตัดนะครับ แล้วก็เราค่อย ทยอยรับก็ได้นะครับ เราก็เนี่ยรับอยู่แถวแถวฐานเพื่อเล่นยิงขึ้นไปสักคลื่นหนึ่งนะครับ น่าจะกำไรดีนะครับ โอเค ของ Ethereum ใน Time Frame Day จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดูใน สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมปิด Sto ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ Stochastic นะครับของตัว Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ออกทรงเป็น ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้อารมณ์อารมณ์ของผมนะ ก็คือ เฮ้ย มันหลุด low นะครับนี่นะ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ผมว่ามันหลุดนะ ตัวนี้นะ เอาเฮ้ยในกราฟนี้ไม่หลุดแฮะ <laughs> ในตัวของ future นะ หลุดแบบ เป็นขาลงมาลึกเลยนะครับ แต่ว่าใน spot นะครับ ไม่หลุดนะครับ นี่นะ spike ตรงนี้นะ ก็คือลงมา test low ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอไปเช็คดูในตัว อ่ะอย่างอย่างใน Bitstamp นะครับ ก็หลุดนะครับตรงนี้นะ ขานี้หลุดจากขาก่อนหน้านะครับ ผมเทรดใน future นะ หลุดกระจายนะ ตัวนี้นะ นี่ของเก่า สามพันห้าร้อย ของใหม่เนี่ย สองพันสี่ร้อย เออ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยประมาณนะครับ ก็อืม อื่นเลยเนาะ <laughs> เอาเป็นว่านะ ตรงนี้นะครับ มาดูพิจารณาดูตอนที่มันให้รับแล้วกันเนาะ <coughs> Sto มัน cross เนี่ย หลุดตรงนี้นะ ก็เป็นการ test ลงมาเนาะ ผมผมมองว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือคลื่น A ของชุดใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น cluster ของกลุ่มก้อนของคลื่นคลื่นก่อนหน้าแล้วกันเนาะ เรียกว่าคลื่นก่อนหน้าแล้วกัน เป็นกลุ่มกลุ่มคลื่นอันนี้เนาะ แล้วก็ลองตี retracement ดูนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ ย่อลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อน แทง spike ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ project คร่าวๆนะครับ ว่าตรงนี้บางทีอาจจะเป็นเคลื่อนเคลื่อนที่เป็นแบบซิกแซกนะ ขึ้นไป ตัวนี้อาจจะ sideway ทำเป็น ทำเป็นอย่างนี้นะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ แล้วก็ยิงขึ้นนะ อันนี้มโนนะครับ เราก็ไม่รู้นะว่ามันออกท่านี้ไหมนะครับ ก็ลุ้นๆกันนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ลองมาตี ถ้าเรามองตรงนี้นะครับ เป็นคลื่น A นะ คลื่นชุด A นะครับ ก็ลองมาหา หาว่ามันจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็ตีเป็น retracement รูดลงนะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บนะครับ ก็จะมีเป้าอันนึงนะครับ น่าสนใจอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย เอ่อ สี่พันสองร้อยสิบ แล้วกันเนาะ สี่พันสองร้อย นะ โดยประมาณนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยยี่สิบ อ่ะ โดยประมาณจะประมาณนี้นะครับ มันอยู่แถวๆนี้แหละนะ ผมว่าน่าจะมีโอกาสตรงนี้เป็นแนวต้านใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีทุบลูดนะครับ ลงมาหลุด สี่พัน อีกครั้ง แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับ ชุดตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าออกท่านี้ไหมนะครับ แต่ว่า คิดแบบคร่าวๆนะ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็รอบนี้นะ เดา เดาล้วนๆนะเพื่อน น่าจะไปจบแถว ห้าพันหกร้อย นะครับ อ่า ก็ทยอยแล้วกันเนาะ ผมว่าขึ้นน่าจะวิ่งประมาณนี้ แล้วก็ พอแถวคริสต์มาสนะ ตรงตรงนี้นะอาจจะ sideway ให้รับของได้ครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็คริสต์มาสเนี่ยน่าจะรูดลงนะครับ อาจจะมีหลุด สามพันสี่ร้อย นะ เป็นการ correction ของชุดคลื่นระดับน่าจะเป็นระดับ day ระดับ week ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีโอกาสเป็นท่านี้ได้ค่อนข้างค่อนข้างสูงตรงนี้นะ มันอาจจะขึ้นชันแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ เริ่มตุยๆนะ มีอาการแบบตุยๆนะครับ ก็ พอ project เป้าประมาณนี้นะ ก็แถวสัก สี่พันสองร้อย น่าจะเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าใครรับของมาราคาดีก็ถือ run ยาวก็ได้ หรือถ้าใครรับมาราคาไม่ดีนะครับ ขายออกบางส่วนแล้วมารอรับใหม่ตอนตอน Sto ลงมาลงมา oversold หรือจะรับใน time frame ย่อยใน หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ มาดูกันใน หนึ่ง ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับตัว Stochastic นะครับก็เหมือนเดิมนะ มันยัง พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ขึ้นไป overbought เริ่มบินนะครับ มีโอกาสที่จะบินต่อเนื่องนะครับ ไปจบน่าจะเป็นช่วงคืนวันศุกร์นี้นะครับ ก็คือคืนนี้แหละนะครับ ผมว่าน่าจะขึ้นไปแล้วก็ชะลูดลงอย่างรวดเร็วนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ อันนี้เดานะ เดาล้วนๆนะครับ ในเชิงของกราฟเนี่ยผมก็เดาตลอดเวลานะครับ แต่ตรงนี้นะครับมีสัญญาณอันดีนะครับ ก็คือ trend line นะครับเบรกเรียบร้อยนะครับเพื่อนนี่นะที่เราตีตีกันมานะทุกวันเนาะตัวนี้เบรกที่ สามพันหกร้อย นะครับ ถ้าใคร เข้าไปตรงราคา สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย โซนโซนนี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้กำไรไปแล้ว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มองมองเป้าคร่าวๆ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสองร้อย แล้วกันเนาะอ่ะตีประมาณนี้เนาะกำไร สิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าใครเล่นตัวคูณมานะครับ คูณ ห้า เข้าไปเนี่ยก็ อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็น่าจะมีจังหวะได้ได้ตังค์อยู่นะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะ ผมว่ามันมีโอกาสบินขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวรอ Sto นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ย่อลงมาในโซน oversold นะ อาอาจจะค่อยรับมีดสักทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเป็น loop ๆไปนะครับ ตรงนี้นะ อาร์ เอส ไอ หนึ่งชั่วโมงลงมา cross ด้านล่างนะครับ เกิดสัญญาณซื้อ buy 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 นะ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ พอ break trend นะ ก็ น่าน่าเข้านะ ตรงนี้นะ ก็รอลุ้นนะว่า loop ต่อไปเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ลุ้นให้ อาร์ เอส ไอ นะครับ บินเหมือน loop ก่อนหน้านะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับ แมค ดี นะ แมค ดี ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ เริ่มบินเหนือน้ำแล้วนะครับ ก็ ลองลุ้นกันดูนะว่ามันจะบินสูงได้หรือเปล่านะครับ จะประมาณนี้เนาะ เป้า project คร่าวๆผมผมผมตีความว่ามันต้องขึ้นอย่างรวดเร็วนะ ขึ้นปรื๊ดนะ อาจจะ sideway หน่อยรืดนะ ความความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะเท่ากับที่วาดหรือเปล่านะ วาดแบบใจร้อนนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไปได้ขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูในคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์นะผมว่าตรงนี้นะน่าน่าจะไปถึงแถวๆคืนวันศุกร์นี่แหละนะอ่าแล้วก็อาจจะมีทุบตอนเช้าฟืดลงมานะก็วันเสาร์ก็จะเป็นแผนในการรับของนะครับเพิ่มเติมนะครับจะประมาณนี้เลยนะสำหรับแผนในระยะช่วงก่อนคริสต์มาสอีฟนะครับจะประมาณนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็เป็นไปตามแผนที่คิดไว้นะตัวคริปโตทั้งกระดานเนาะคือมันก็ขึ้นมานะครับอาจจะมีปัจจัยมาจากตัว ประกาศตัวเลขของอเมริกานะมันก็ทำให้ตลาดนะทั้งตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมองเป็น bullish นะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังนะครับเพื่อนพอมัน bullish มากๆประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่มันทุบแบบไส้แตกนะครับก็วันนี้เนี่ยผมออกมาวิเคราะห์ไว้เบื้องต้นนะว่าน่าจะมีเป้าประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือดูตามคลิปไปข้างหน้าแล้วกันเนาะเออใน time frame ย่อยๆเนี่ยผมลองตีให้ดูแล้วนะครับว่าเออแนวที่น่าสนใจว่าจะมีการทุบเนี่ยมันจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดสอง แหละนะครับในของ retracement เนาะก็ถ้าจังหวะตรงนั้นเนี่ยมันมีเริ่มมีทุบนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียมไม้รอไว้นะมันจะมีจังหวะลูดลงมาให้เรารับของราคาดีนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ